สวัสดีค่ะ วันนี้ครูโยนะคะ ก็จะมาตะลุย คูหา ก็คือวันนี้เป็นการเลือกตั้งสภานักเรียนโรงเรียนอนุบาลพระสมุทรเจดีย์ ลำดับแรกก็จะมีการต่อแถวก่อน และมีการเช็คว่าเรามีสิทธิ์เลือกตั้งหรือเปล่า อันนี้อายุ ยี่สิบ แล้วใช่ไหมคะ ไม่ใช่ อ่า แล้วพอเสร็จเขาก็จะมาตรวจสอบลง พอลงเสร็จรับบัตร รับบัตรเสร็จนักเรียนของเราก็จะไปที่คูหา เลือกตั้งนั่นเอง นะ อันนี้เป็นคุณครูคุณครูแสงเดือนนะ อ่า แล้วเรียนของเราก็จะไปคูหาเลือกตั้ง ใช้สิทธิ์อย่างถูกต้องและเหมาะสม จากนั้นก็นักเรียนก็จะมา เอ่อนำบัตรที่เขาเลือกเนี่ยหย่อนลงไป ในตู้ ดีมากค่ะ เลิศ นี่ถือว่าเป็นกิจกรรมประชาธิปไตยอย่างแท้จริง อ่า อันนี้นักเรียนของเราก็ออกสิทธิ์ เนาะ ไม่ซื้อสิทธิ์ขายเสียงใช่ไหมลูก หรือขายดี จะขายเหรอ อ่า อันนี้ <laughs> อายุยี่สิบไม่ใช่ อ่า อันนี้มาแล้ว แล้วคุณครูแสงเดือนก็มาใช้สิทธิ์ด้วย โอเคค่ะ นะในเรื่องของเราโอ้โหเรามีพลัง เขาเรียกว่าอะไร พลังในการเลือกเกินร้อย ครูหาอื่นก็ได้ลูก ครูหาอื่นก็ได้ เออ พอเลือกเสร็จแล้ว ก็จะไปนั่ง อย่างเหมาะสม เหนื่อยไหมลูก เหนื่อยไหม สู้ๆ อ่า เราก็จะไปสัมภาษณ์ เออไม่ทราบว่าเลือกเบอร์อะไรคะ ไม่เขาเขาห้ามบอก แล้วก็บอกบอกไม่ได้ เออ เอาไว้ตอนนับคะแนนนั่นเอง มีการซื้อสิทธิ์ขายเสียงหรือเปล่า มีไหม ไม่มี คือเงินเงินไม่มางานไม่เดิน ใช่ไหมอ่าดีมาก ก็ประมาณล้านแปดโรงเรียนเราเป็นอนุบาลขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศ เออ ซื่อสัตย์สุจริตที่หนึ่ง อ่า อันนี้นะเดี๋ยวของเราก็จะกิจกรรมดีๆ โอเค บ๊ายบาย